อันนี้เป็นตอนเช้านะครับ สมหวังก็วิ่งมาหาทันที นี่ไงสมหวัง เล่นซ่อนแอบออฟไว้ ก็ เดี๋ยวเช็คลูกแมวก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นคืนแรกที่นอน ก็น่าจะ1ตัว2ตัว3ตัว ครบนะครับ แต่มันมืดๆนิดนึง แล้วเอาไว้ แล้วปัญหาคือเราวางอาหารแมวไว้ตรงนี้ ไม่เหลือสักเม็ดเลยให้ออฟไว้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นประตูป่าครับ ไม่ได้กั้น แค่เอาเหล็กมานิดเดียว เอาไว้โดนขโมยอาหาร เอาไว้สมหวัง เอาไว้โดนขโมยอาหารแล้ว ไม่น่าตั้งไว้เลย ไม่รู้คาบไปได้ยังไงนะครับ ทั้งคาบทั้งกินไม่เหลือสักเม็ดเลย เอาไว้ ยังไงดี เอาไปสมหวัง <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อให้ จะเป็นทำเป็นซอกไว้นิดเดียวนะครับ แต่เอาไว้เข้าไปได้นะครับ นี่ไงครับ วิธีเข้าของเอาไว้มาก็ประมาณนั้นนะครับ แต่สมหวังนี่เข้าไม่เป็นนะครับ ไม่เอาไว้สักพักนะ ไม่เอาไว้ เดี๋ยวไปหาซื้อให้แก้ขัดก่อน อันนี้ครับต้อง ใช้ปลากระป๋องแก้ขัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าอาหาร โดนขโมยไปหมดเลย มันน่าจะเป็นแมวสีส้มนะครับ ที่ถามดู เพราะว่าแมวตัวนี้เนี่ยจะชอบขโมยอาหารทุกบ้านนะครับ จะเข้าทุกบ้านเลย เพราะว่าแมวตัวนั้นก็มีลูกอ่อนเหมือนกัน เราก็มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็มันก็ประตูมันก็อย่างนี้ก็เป็นป่าแล้วครับ <laughs> ก็คาบไปหมดเลย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญทางอ้อมให้กับแมวลูกแมวก็แล้วกัน แม่แมวก็แล้วกัน
เพราะว่าเอาไปยกถุง
แต่เอาไปยกถุง
น่าจะแกะถุงเองได้แหละ
<laughs> โอ้มันเขาก็ใช้เล็บขวัญละ เพราะเราทำถุงซิปล็อกไว้มัน กันมดเข้า แต่ไม่ได้กันแมวขโมย <laughs> เอ้ยเอาไปมากินมันกินไหม แต่น่าจะกินแหละเคยเอาปลากระป๋องให้กินอยู่ครับ แม่เอาไว้กินได้อยู่ เสียงลูกออกไปก็น่าจะเงียบไปแล้วก็โอเค วันนี้ แวบแวบแวบ เข้าไปกวนลูกออกไปอีกแล้วสม <laughs> โอ้ย สมหวังออกมา ออกมา เต้นจะขาดแล้วเนี่ยอันนี้ตัวลายนะครับ ไหน อันนี้พี่ดำสองตัวนอนนะครับ อันนี้ก็ตัวลายครับ